สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ เรื่องการเกษียณ คือเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าทำงานไปเรื่อยๆ จน 60 ค่อยว่ากัน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่แน่ไม่นอนแล้วนะคะ บางทีอาจจะต้องออกจากงานเร็วกว่าที่คิดก็ได้ทำให้เรื่องเกษียณไวเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับบางคนไปแล้ว วันนี้เราเลยจะมาลองสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากบทความเกษียณไวสร้างอิสรภาพทางการเงินตั้งแต่วันแรกกันค่ะ เอาล่ะ มาแกะเรื่องนี้กัน คือความเชื่อเดิมๆอะค่ะที่ว่าเราจะอยู่บริษัทเดิมทำงานไปเรื่อยๆ จน 60 หรือ 65 เนี่ย ดูมันยากขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กร หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาเร็วมาก จริง ๆ ความไม่แน่นอนตรงเนี้ยมันเปลี่ยนมุมมองเรื่องวางแผนเกษียณไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ ไอ้ความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะ แต่มันเหมือนเป็นตัวกระตุ้นมากกว่า กระตุ้นให้เราต้องหันมาจริงจังกับการวางแผนการเงินส่วนตัวให้เร็วขึ้น ไม่ใช่รอแบบโอ้ยใกล้ๆเกษียณค่อยทำเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็คือมันเป็นการปรับวิธีคิดเลย จากที่เคยทำตามๆกันมา เป็นการสร้างกลยุทธ์ส่วนตัว ที่ต้องเริ่มเดี๋ยวนี้เลย เพื่อรับมืออนาคตที่ไม่แน่นอน
ค่ะ การเริ่มเร็วนี้ดูจะเป็นคีย์สำคัญเลยนะคะ ในบทความมีตัวอย่างที่เห็นภาพมากแบบว่า ถ้าเริ่มทำงานตอน 22 ตั้งเป้าเกษียณ 45 ก็มีเวลาตั้ง 23 ปีอะนะ
โอ้โห
23 ปีนี่เยอะมากครับ
ใช่ครับ
เวลาเยอะมากจริง ๆ ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ คือเรื่องพลังของดอกเบี้ยทบต้น
ครับผม
ที่แบบเงินมันจะโตขึ้นมากๆมากๆ ถ้ามีเวลาให้มันทำงานนานพอ
ถูกต้องครับ ประเด็นเรื่องเวลาสำคัญมาก แล้วการวางแผนเร็วเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องหยุดทำงานเร็วนะครับ แต่มันคือการสร้างอำนาจต่อรองให้ชีวิตเรามากกว่า
อำนาจต่อรอง
ใช่ครับ คือสร้างทางเลือก พอเรามีอิสรภาพทางการเงินเร็วขึ้น เราก็เลือกได้ อาจจะอยากทำงานที่ชอบจริง ๆ หรือไปลองทำธุรกิจเล็ก ๆ หรือแม้แต่เปลี่ยนสายงานเลยก็ได้ โดยที่เรามีความมั่นคงทางการเงินรองรับอยู่แล้ว ไม่ต้องพึ่งรายได้ทางเดียว
ฟังดูดีจังเลยค่ะ มันคือความยืดหยุ่นเนาะ
ครับ ความยืดหยุ่นสำคัญมากในระยะยาว
แล้วถ้าอยากจะไปถึงจุดนั้นให้ได้จริง ๆ ในบทความเขาชี้ไปที่ 3 เรื่องหลักๆ ที่ต้องทำคู่กันไปเลย ก็คือตั้งเป้าหมายการเงิน พัฒนาทักษะ แล้วก็จัดการสุขภาพ 3 เสาหลักเลยนะคะ
ใช่ครับ ครบเลย 3 เรื่องนี้ถ้าลองลงรายละเอียดสั้น ๆ นะครับ 1. เป้าหมายการเงิน อันนี้ไม่ใช่แค่อ้อเก็บเงินไปเรื่อย ๆ นะ คือต้องชัดเจนต้องมองไปถึงค่าใช้จ่ายจริง ๆ หลังเกษียณด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่าครองชีพ ค่ารักษาพยาบาล กิจการที่อยากทำ คำนวณเงินเฟ้อด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าลงทุนให้เหมาะกับความเสี่ยงที่เราโอเค ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ การวางแผนละเอียดละเอียดแบบนี้ มันช่วยลดความกังวลได้เยอะเลยครับ
จริงค่ะ พอเห็นตัวเลขชัดๆ มันก็วางแผนง่ายขึ้น
ครับผม 2 คือการพัฒนาทักษะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือเกษียณจากงานประจำไม่ได้แปลว่าหยุดเรียนรู้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทักษะใหม่ๆ ที่มันทันสมัยเนี่ย มันเป็นเครื่องมือสร้างโอกาสได้ตลอด อาจจะหารายได้เสริม หรือเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ เลยก็ได้
เรียนรู้ตลอดชีวิตจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ และ 3 การจัดการสุขภาพ อันนี้เหมือนเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญสุดเลย
อืม ใช่เลยค่ะ
ทั้งกายและใจเลยนะครับ เงินที่เก็บมาแทบตายอาจจะหมดไปเร็วมากกับค่ารักษาถ้าเราไม่ดูแลตัวเองดีๆ ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญ ว่าจริง ๆ แล้วการวางแผนเกษียณที่ดีเนี่ย มันต้องมองให้ครบทุกด้าน ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง พอฟังมาทั้งหมด ดิฉันมองว่าการวางแผนเกษียณไวหรือเตรียมตัวว่าอาจจะต้องเกษียณเร็วกว่าเดิมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องความกลัวอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบต่ออนาคตตัวเอง คือการลงมือทำเพื่อสร้างความมั่นคง เตรียมพร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เรายังควบคุมชีวิตตัวเองได้มากที่สุด
ชัดเจนมากครับ เป็นการเตรียมตัวเพื่อกุมบังเหียนชีวิตตัวเองจริง ๆ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจส่งท้ายนะครับ ให้เราได้ลองคิดต่อยอดกัน คือนอกจากเรื่องเงินที่เราคุยกันมาเยอะแล้วเนี่ย ปัจจัยอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ตัวเงินล่ะครับ อย่างเช่นคุณภาพความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือการมีเป้าหมาย มีอะไรที่ทำแล้วรู้สึกมีคุณค่า มีความหมายในชีวิตหลังเกษียณ
อืม น่าคิดมากค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันสำคัญเทียบเท่ากับเรื่องเงินไหม หรือสำคัญยังไง เพื่อให้การเกษียณของเรา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีคุณภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่มีเงินอย่างเดียว